<coughs> ก็กลับมา ถ่ายรถไฟอีกครั้งนะครับหลังจากที่ ห่างหายกันไปนาน ก็กลับมาแล้วนะครับ ที่หายไปเพราะเนื่องจาก กลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ หายกลับไปอยู่ประมาณ2 เดือนกว่าวันนี้ก็เปิดเทอมมา ก็เลยกลับมาถ่ายได้นะ ขบวน ชานเมือง301นะครับกรุงเทพลพบุรี มาแล้วนะครับ
ขบวนรถที่สามเสนที่สถานีสามเสนขบวนรถเทียบชานสถานีขบวนรถธรรมดาชานเมือง301กรุงเทพปลายทางสถานี ลพบุรีผู้โดยสารที่มีตั๋วสถานีที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้ที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีสามเสนไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบางซื่อไปสถานีต่อไปครับ
วันนี้ก็ ล่าช้ามานิดหน่อยนะครับ ช้าโดยประมาณ 14-15 นาทีนะครับ เนื่องจากคิดว่าน่าจะ ติดการจราจรพิเศษนะครับ บริเวณจุดตัดยมราช อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะติดการจราจรมากกว่านะครับ ทุกจุดตัดที่ก่อนเข้าสามเสนนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ขอเพิ่มเติมนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็จะพยายามลงอัพคลิปบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมเหงานะก็เลย กลับมาอัพคลิปหน่อยนะครับกลัวลืมกัน ผู้โดยสารก็หนาแน่นอีกแล้วนะครับ ทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย จันทร์ถึงศุกร์ ผู้โดยสารก็จะเยอะแบบนี้แล้วขบวนนี้ ควันฟุ้งมาแล้วนะครับรถจาก อัลสตอม4402